การสร้างพระสร้างเหรียญจัดได้ว่าเป็นพุทธบูชา เปรียบได้กับธนาคารบุญ ซึ่งจะเกิดบุญกุศลกับผู้ที่มีส่วนในการสร้างโดยบุญกุศลนั้น จะเกิดขึ้นทุกครั้งที่มีผู้นำมากราบไหว้ติดตัวสักการะบูชา เท่ากับจำนวนคนและจำนวนครั้ง คุณทวีพรสติบุญมาเป็นอีกท่านหนึ่งที่มีความศรัทธาหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินอย่างหาที่เปรียบมิได้ หลังจากที่หลวงปู่แสดงอภินิหารให้เห็นตามที่ขอ คุณทวีพร จึงได้จัดสร้างเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่สวงรุ่นสันติสุข ตามชื่อใกล้เคียงนามสกุล โดยในครั้งแรก นำเหรียญทั้งหมดเกือบ สองหมื่น เหรียญให้พระอาจารย์จักรวาลวัดบ้านกกจานจังหวัดเลยอธิษฐานจิตเป็นครั้งแรก ด้วยเพราะว่าคุณทวิพรเป็นคนจังหวัดเลยและได้ถวายเหรียญให้กับท่านพระอาจารย์จักรวาลเป็นจำนวนหนึ่ง และที่เหลือมอบให้กับทางช่องเป็นสะพานบุญเพื่อถวายและแจกจ่ายให้กับทุกท่านที่มีความศรัทธาในอภินิหารของหลวงปู่สวง ทางช่องจึงได้ทำตามความตั้งใจของคุณทวิพรและครอบครัวโดยการถวายให้แก่
สูตรเหรียญเม็ดแตงสันติสุข สองห้าหก
หนึ่ง หลวงพ่อพุฒวายาโม เจ้าอาวาสวัดไพรพัฒนา ศิษย์เอกผู้สืบทอดมรดกธรรมของหลวงปู่สวงและมีความกตัญญูเป็นเลิศ อธิษฐานจิตวาระที่สอง และทางช่องได้มอบเหรียญแม่แตงให้ท่านจำนวนหนึ่ง สอง พระวัชรยานมุนีพระอาจารย์เทียนชัยชยทีโป เจ้าอาวาสวัดเทพสรธรรมารามบายตึกเจีย ที่มีรูปสักการะหลวงปู่สวงองค์ใหญ่ที่สุดที่ปทุมธานี พระอาจารย์เทียนชัย เมตตาอธิษฐานจิตให้ในวาระที่สาม และทางช่องได้ถวายเหรียญเม็ดแตงให้ท่านจำนวนหนึ่ง สาม พระครูสุนทรนนทกิจ พระอาจารย์สมพงษ์สุมโน เจ้าอาวาสวัดป่าเลไล จังหวัดนนทบุรี ท่านได้เมตตาอธิษฐานจิตวาระที่สี่ อธิษฐานจิตเสร็จ ท่านถึงกับบอกว่าเหรียญนี้แรงนะ และทางช่องได้ถวายเหรียญเม็ดแตงให้ท่านจำนวนหนึ่ง สี่ หลวงพี่เปิ้ล วัดเลียบราชบำรุงกรุงเทพ วัดหลวงพ่อสร้อย ที่เป็นศิษย์ที่หลวงปู่สวงรักที่สุด เมตตาอธิษฐานจิตให้ในวาระที่ห้า และทางช่องได้ถวายเหรียญเม็ดแตงให้ท่านจำนวนหนึ่ง และทางช่องยังคงพอมีเหลือเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่สวงอยู่จำนวนหนึ่งซึ่งไม่มากนัก เพื่อให้กับท่านที่มีความศรัทธาต่อหลวงปู่สวง ที่ตอนนี้ทางช่อง จะสร้างเถียงนาและหล่อรูปเหมือนองค์หลวงปู่สวงด้วยทองเหลืองเท่าองค์จริงไว้ที่วัดกำแพงนนทบุรี ที่ขณะนี้กำลังรอสายทานน้ำใจของท่านที่มีความศรัทธาในองค์หลวงปู่สวงที่จะให้แล้วเสร็จในเร็ววัน ทางช่องต้องขอขอบพระคุณล่วงหน้า กับศิษย์ทุกท่านที่รักหลวงปู่ เรามาร่วมกันสร้างบุญที่ยิ่งใหญ่ เพื่อให้ทุกๆท่านได้มากราบไหว้ที่วัดกำแพงนนทบุรี